หนุ่ม กรรชัยเผยคำพูดพลังบวก หลังเครียดจนพบจิตแพทย์ นับว่าเป็นพิธีกรชื่อดังมากฝีมือแถวหน้าเมืองไทย อย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย โดยล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้เป็นแขกรับเชิญรายการสามแซ่บ มีบางช่วงบางตอนถามถึงประเด็นแรงกดดันต่างๆที่โดนมาตั้งแต่ต้นเลย จนถึงปัจจุบันนี้ เคยทำให้ท้อบ้างไหม หนุ่ม กรรชัยบอกว่าเคยมีนะ เพราะอย่างแรกๆเราก็งงว่าเราทำอะไรผิด บางทีด่าเราแบบด่ายับเลย บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว นอนหลับไปตีหนึ่งตีสามตื่น เครียด นอนไม่ได้ กังวลใจ ทำไมคนด่าเราขนาดนี้ เพราะอะไร เป็นอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งไปปรึกษาจิตแพทย์เลยนะ เคยมีช่วงหนึ่งที่โดนด่าเยอะมากเลย ปรากฏว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาหาพี่ แล้วบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ เพราะเห็นว่าคุณหนุ่มถูกด่าเยอะมาก กับการนำเสนอข่าวในครั้งนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย วันนี้ที่คุณหนุ่มต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าคนเขาฝากความหวังให้กับคุณ ทุกคนกำลังคาดหวังในตัวคุณ แล้วเขาบอกว่ามันก็มีไม่กี่คนหรอกที่คนจะคาดหวังในตัวเขา แล้วก็มีอีกอันที่เขาพูดมา โห พี่ประทับใจมากเลย คุณเข้าใจหรือยัง คุณคิดว่าคุณเป็นฮีโร่ไหม พี่ก็บอกว่าพี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ เขาบอกว่าแต่ว่าคนที่เป็นฮีโร่อ่ะ คุณรู้หรือยังว่าทำไมแบทแมนถึงต้องใส่หน้ากาก คุณรู้หรือยังว่าทำไมสไปเดอร์แมนเขาต้องใส่หน้ากาก พี่บอกพี่ไม่เข้าใจ เพราะว่าพี่ไม่ต้องการให้คนคาดหวังเรา เพราะถ้าเขาถอดหน้ากาก ทุกคนจะต้องวิ่งมาหาเขา เขาต้องกลายเป็นเป้าความคาดหวังของคน แต่เราไม่ใช่ฮีโร่ไง เราเลยไม่ต้องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นคุณถึงต้องแบกความคาดหวังเอาไว้ มันคือสิ่งที่คุณต้องคิด นี่คือสิ่งที่พี่ฟังแล้ว พี่นอนหลับเลย พี่ไม่ได้นอนตีสามอีกเลย นี่คือแรงบวก มันเป็นธรรมดา ก็เลยรู้สึกว่าคิดแบบนี้แล้วสบายใจ ว่าเราก็มาอยู่ตรงที่คนคาดหวังเรานะ พี่ไม่ใช่ซูเปอร์แมน พี่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความคาดหวังของคนที่หวัง พี่เป็นแค่กระบอกเสียง ไม่ใช่คนดี แต่อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กว่าโตขึ้นมาต้องรู้จักการให้